สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราหลาย ๆ คนพลาดในการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานะคะ คือเรามักจะมองว่านิพพานเนี่ยเป็นสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเราจะไปอยู่ที่นั่นได้ ซึ่งอันนั้นหมายถึงอะไรคะ ก็คือเรายังมีตัวตนของเราที่จะไปอยู่ในสถานที่สักแห่งหนึ่ง การปฏิบัติธรรมจริง ๆ แล้วมันคืออะไรคะ คือการที่จะละคลายความเห็นว่าเป็นตนต่างหากถูกไหมคะ แล้วนิพพานจริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ คือสิ่งที่เราสามารถจะพบได้ในชีวิตประจำวันค่ะ เรียกว่าสันทิฏฐิกนิพพาน หรือนิพพานที่เห็นได้ในปัจจุบัน ก็คือความดับของปัญหา ความดับของความทุกข์นั่นเอง สมมุติว่านะคะอยากจะได้กระเป๋าแบรนด์เนมสักใบหนึ่ง แต่ว่าไม่มีความสามารถที่จะซื้อได้ ก็มีความรู้สึกร้อนรนว่าเมื่อไหร่นะถึงจะเก็บเงินได้พอที่จะไปซื้อได้ ถ้าหากว่าได้ซื้อนะได้เวลาที่ได้ใช้เนี่ยก็คงจะมีความสุขมากๆ แล้วก็ฟุ้งซ่านไปแล้วก็ทุกข์ใจไปกับสิ่งที่ไม่มี แล้วอยู่มาวันหนึ่งมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราจะไปทุกข์กับสิ่งที่ไม่มีทำไมอ่ะในเมื่อกระเป๋ามันก็คือกระเป๋า กระเป๋าก็คือสิ่งที่เอาไว้ใส่ของ แล้วถ้าหากว่าเราสามารถที่จะมีกระเป๋าอะไรก็ได้ที่ใช้ใส่ของได้ อันนั้นก็น่าจะเพียงพอแล้ว เราไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องสะสมเงินมากมายเพื่อที่จะไปซื้อกระเป๋าสักใบหนึ่งเลย ซึ่งเงินมากมายที่เราเสียไปกับการซื้อกระเป๋าแค่ใบเดียวเนี่ย อาจจะทำให้เราเสียโอกาสจากการที่เราจะได้บริโภคข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ไปตั้งหลายอย่าง พอคิดได้อย่างนั้นนะคะ ความอยากที่จะได้กระเป๋าใบนั้นก็ดับลง ก็คือความทุกข์ดับแล้วมีความสุขขึ้นนะคะ อันนั้นนะคะก็คือสันทิฏฐิกานิพพานแล้ว สรุปก็คือนิพพานคือสิ่งที่เราสามารถที่จะพบเจอได้นะคะ ในชีวิตนี้แหละนะคะ สมเด็จพระสังฆราชเจริญสุวัฒโนตรัสสอนว่า ถ้าเราพบสันทิฏฐิกนิพพานหรือนิพพานที่เห็นได้ในปัจจุบันบ่อยๆ โอกาสที่จะพบกับนิพพานที่เป็นภาวะที่ถาวรก็จะตามมาเอง สำหรับวันนี้ก็คุยกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ